ค่ะเริ่มกันที่ชาวสกลนครร่วมใจการผลิตไม้กวาดทางมะพร้าวส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคกลางและกรุงเทพมหานครค่ะขณะที่ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์บริจาคข้าวสารจำนวน สิบสอง ตันส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคกลางค่ะ สำนักงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมผลิตไม้กวาดทางมะพร้าวเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมภายใต้ชื่อกวาดทุกข์กวาดภัยรักและห่วงใยจากใจชาวสกลนครเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยกำหนดจัดฝึกอบรมขึ้น สาม วัน หลังอบรมเสร็จจะช่วยสร้างอาชีพเสริมให้กับประชาชนในพื้นที่ และที่สำคัญบางส่วนจะส่งไปช่วยเหลือจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคกลางและกรุงเทพมหานครค่ะ ขณะที่ธารน้ำใจจากชุมนุมสหกรณ์การเกษตรบุรีรัมย์จำกัดยังคงหลั่งไหลบริจาคข้าวสารหอมมะลิบรรจุถุงคุณภาพดีจำนวน สิบสอง ตัน เพื่อนำไปมอบช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่ศูนย์อพยพตามพื้นที่ต่างๆในจังหวัดภาคกลาง นอกจากนั้นยังได้ส่งข้าวหอมมะลิเข้าไปจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยในราคาถูกกว่าท้องตลาด ห้าถึงสิบ บาท เพื่อเป็นการป้องกันการฉวยโอกาสของกลุ่มพ่อค้าค่ะ มาต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะจัดนิทรรศการภาพวาดอิริยาบถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสี่ รูป พร้อมทั้งให้ประชาชนร่วมใจลงนามถวายพระพรผ่านจอระบบสัมผัสเป็นครั้งแรกค่ะ หอเกียรติยศรัฐบุรุษจัดนิทรรศการในโครงการวาด แปดสิบสี่ รูปเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้เพื่อนำมาแสดงให้ชาวขอนแก่นได้ร่วมชื่นชมในพระราชกรณียกิจและพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ท่านซึ่งภาพวาดทั้งหมดเป็นผลงานของอาจารย์ธีรพันธ์ ลอไพบูลย์โดยภาพทั้งหมดล้วนเกิดจากแรงบันดาลใจและความประทับใจจากการที่ได้พบเห็นภาพการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมลงนามถวายพระพรบนจอระบบสัมผัสเป็นครั้งแรกซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ ขณะที่เรือนจำกลางขอนแก่นร่วมกับทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นและเรือนจำอำเภอพลนำนักโทษเด็ดขาด แปดสิบ คนออกทำความสะอาดวัดท่าสองคอนอำเภอเมืองที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพื่อให้นักโทษรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมีส่วนร่วมทำประโยชน์ให้สังคมตามโครงการราชทัณฑ์ร่วมใจทำความดีถวายพ่อหลวงโดยเรือนจำจะนำนักโทษเด็ดขาดออกบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆที่ได้รับการร้องขอระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมเดือนหน้าซึ่งจะเป็นวันที่นักโทษเด็ดขาดกลุ่มนี้ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว มาดูทางด้านของตัวแทนชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพิจารณาการโยกย้ายแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดบ่อยเกินไปทำให้การพัฒนาจังหวัดเป็นไปไม่ต่อเนื่องค่ะ ตัวแทนชาวจังหวัดศรีสะเกษเข้ายื่นหนังสือการแต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อพิจารณาการแต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษบ่อยเกินไป ส่วนใหญ่อยู่ไม่ครบ สี่ ปี ในระยะเวลา สิบ ปีมีผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว สิบเอ็ด คน ซึ่งส่งผลให้การพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษไม่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษที่ยากจนที่สุดในประเทศ ปิดท้ายวันนี้กันที่ตำรวจสภ.ดอนตาลค่ะ รวบ สาม ผู้ต้องหาขนยาบ้ากว่า หกหมื่นห้าพัน เม็ดพร้อมยาไอซ์ สองร้อย กรัม สารภาพทำมาแล้วหลายครั้ง รวมได้รับค่าจ้างทั้งหมดกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ตำรวจสภ.ดอนตาลจังหวัดมุกดาหารจับกุมแก๊งค้ายาเสพติด ได้ผู้ต้องหาชาย สอง คน หญิง หนึ่ง คน พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หกหมื่นห้าพันสองร้อย เม็ด ยาไอซ์ สองร้อย กรัม และรถยนต์กระบะ สอง คันจากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหาทั้ง สาม คนทำมาแล้ว เจ็ด ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ แปด ได้ค่าจ้างรวมแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท โดยนำเข้ายาบ้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน บริเวณตรงข้ามอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นจึงขับรถส่งยาบ้าให้กับลูกค้า ที่จังหวัดยโสธร พระนครศรีอยุธยา และกรุงเทพมหานคร ตำรวจจึงนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ดอนตาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางภาคอีสาน ช่วงนี้ขอเชิญกลับไปทางสถานีค่ะ